รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮ้โหลสวัสดีตอนเช้าเรามานั่งจับเข่าเมากันไหมคะ เรื่องนั้นก็ดีเรื่องนี้ก็ใช่ถูกอกถูกใจคุณผู้หญิงผู้ชาย เมามาเมาไปยิ้มได้ทุกวัน เมาทุกเรื่องที่อยากรู้ เมากันทุกเรื่องที่อยากฟัง เพื่อคุณคนที่สำคัญ มยุรามอร์นิ่งเมา
ชื่นใจ <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าแหมนี่ฉันตื่นเช้ามานั่งมยุรามอร์นิ่งเมาส์ดื่มน้ำองุ่นให้คุณผู้ชมดูซะงั้นแหละ จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีคุณผู้ชมก็คงจะทราบแล้วนะคะ เพื่อนๆเขาก็เห็นใจค่ะเขาก็ซื้อองุ่นแดงแล้วก็เอาน้ำองุ่นแดงจากไร่เนี่ยมาฝากนะคะ ทานแล้วมีประโยชน์มาก เขาบอกว่าองุ่นแดงเนี่ยนะคะ เป็นผลไม้ที่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระมากที่สุด ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวพรรณแล้วก็ช่วยในเรื่องของความสวยความงาม และป้องกันโรคต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลย สรรพคุณขององุ่นแดงเนี่ยนะคะมีประโยชน์อีกมากมาย วันนี้เราเชิญผู้รู้เกี่ยวกับเรื่ององุ่นแดงมานั่งคุยตรงนี้นะคะ และนั่งอยู่ตรงนี้แล้วแพทย์หญิงรัศรินชุติพัฒน์รังสี แพทย์ที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาหารค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอฮะเราคุยกันเรื่ององุ่นแดงดีกว่าเขาบอกองุ่นแดงเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระมากจริงไหมคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ตามจากผลการวิจัยนะคะ
ค่ะ
บอกไว้ว่าอย่างนั้นก็คือ เนื่องจากว่าได้มีการนำเอาผักนะคะ เช่นพวกผักขมพวกทับทิมลูกพรุน
ค่ะ
แล้วก็ตระกูลเบอร์รี่
ค่ะ
ซึ่งได้กล่าวกันเอาไว้ว่าเนี่ยนะคะมีผลคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
จึงมีการนำเอาผักผลไม้เหล่านี้มาทดสอบค่าความมีสารต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะเป็นไงคะ
ว่าเยอะมากน้อยเท่าไหร่
ค่ะ
คราวนี้ที่น่าแปลกใจเนี่ยคือพบว่าในองุ่นแดงพบมากที่สุดเลยในบรรดาผลไม้ทั้งหมดอะค่ะ
อ๋อมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระมากที่สุด
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่น่าคนถึงได้นิยมกันมากนะคะแล้วก็มาทำอะไรในรูปแบบต่างๆกัน
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะปัจจุบันก็สำคัญสาวๆก็จะชอบอยู่แล้วถึงคนที่ไม่ป่วยก็ต้องใช้อยู่แล้วเพราะปัจจุบันชีวิตเราก็เสี่ยงกับการที่จะต้องเจอสารอนุมูลอิสระอยู่แล้ว
ใช่แต่ละวันก็มีมากมายนะคะจริงๆแล้วองุ่นแดงนั้นมีประโยชน์ยังไงที่บอกมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระมากมายประโยชน์เขาเป็นยังไงบ้างคะ
ประโยชน์นะคะในเรื่องของสารอนุมูลอิสระเนี่ยก็คือถ้าเป็นในด้านของผิวพรรณนะคะก็จะมีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญมากเพราะว่าเมื่อเราเริ่มอายุมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
คอลลาเจนเนี่ยร่างกายจะสร้างลดลง
ค่ะ
จึงเป็นที่มาว่าทำไมพอเวลาเราอายุเพิ่มมากขึ้นผิวหนังของเราจะไม่เหมือนตอนเด็กๆก็จะมี
อ๋อแม่เด็กๆนี่กดแล้วก็จะเด้ง่มาผู้ใหญ่กดแล้วมันหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช ค่ะเหมือนก้นเด็กเลย ใช่ค่ะก็จะมีริ้วรอยได้ง่ายเกิดริ้วรอยได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ
ร่องลึกบริเวณต่างๆที่เราไม่ต้องการไม่ว่าจะเป็นบริเวณหน้าผากรอยตีนการ่องแก้มนะคะเหล่านี้
ค่ะ
ถ้าเกิดมีคอลลาเจนมากเนี่ยก็จะทำให้มีความยืดหยุ่นมาก
ใช่
ดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้ เรียกได้ว่าชะลอกระบวนการเสื่อมตามธรรมชาติของผิวพรรณได้ค่ะ
ค่ะ อันนั้นคือเรื่องความสวยความงามที่มาจากองุ่นแดงแต่องุ่นแดงนี่เขาบอกป้องกันโรคได้
ใช่ค่ะ ค่ะใน
เกี่ยวกับโรคอะไรบ้าง
ส่วนของการป้องกันโรคเนี่ย
ค่ะ
อยากจะเน้นเรื่องการป้องกันมากกว่านะคะดีกว่าเป็นแล้วค่อยมาดูแลรักษากันทีหลังคราวนี้ประโยชน์หลักๆเนี่ยก็น่าจะประกอบไปด้วย3ส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์ที่เสื่อมถอยแล้วเสื่อมสภาพแล้วนะคะตามวัยของเรา
ค่ะ มาแก้ทีหลังใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่2เนี่ยคือปกป้องเซลล์ที่ยังไม่ถูกทำลาย
อืม
ให้ยังดีอยู่นะคะส่วนที่3คือต้านอนุมูลอิสระซึ่งตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่เป็นหัวใจเลยแล้วก็ในองุ่นแดงเนี่ยพบว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากที่สุด
ค่ะ เยอะมากจริงๆแล้วแต่ละวันเนี่ยนะฮะเราจำเป็นไหมฮะว่าจะต้องได้รับสารต่อต้านอนุมูลอิสระเข้าไปในร่างกายแล้วก็มากน้อยแค่ไหน
ในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระนะคะไม่ได้มีจำกัดเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะต้องมีมากน้อยแค่ไหนเนื่องจากว่า ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถทานผักผลไม้ซึ่งเป็นกลุ่มอาหารหลัก5หมู่ของเราอยู่แล้วมันก็จะมีสารอนุมูลอิสระในนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ คือทานให้พอเพียงในแต่ละวันนะฮะทานของมีป้ระโยชน์นะฮะ
ใช่ค่ะจะได ใช่ค่ะแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าเราไม่สามารถทานได้ไงคะ
ใช่
เราจะมักจะไปทานเกินในพวกของเนื้อสัตว์แป้งแล้วก็ไขมันพวกผักผลไม้นะคนไทยขาดเยอะมากเลยดังนั้นจึงทำให้เป็นที่มาของอาการเจ็บป่วย
นั่นนะเถอะโดยเฉพาะเด็กๆนะฮะหลายบ้านเลยไม่ค่อยบังคับให้ลูกๆเนี่ยทานผักผลไม้เยอะๆซึ่งผักผลไม้เหล่านี้อย่างวันนี้ที่เราพูดกันถึงองุ่นแดงพวกนี้มีประโยชน์มากเราไปทานแป้งกันซะมากกว่าเด็กอ้วนก็จะเกิดมากขึ้นแล้วก็มีโรคต่างๆตามมานะคะเพราะงั้นตรงนี้ต้องจำเป็นที่พ่อแม่นะคะหรือแม้แต่ตัวเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องบังคับตัวเรานะให้ทานของที่
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อาจจะยุ่งยาก
มีประโยชน์นะคะ
ไม่ค่อยสะดวกในการออกไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปแล้วก็เป็นต้นเหตุจริงๆแล้วเป็นต้นเหตุเลย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
สาเหตุของการเกิดโรคเลย
นะคะตอนนี้เรามาพูดถึงองุ่นแดงถ้าเรารับประทานเข้าไปทุกวันร่างกายจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระพอไหมสมมติวันนี้เราทานสักอาจจะหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะได้รับสารต่อต้านอนุมูลอิสระพอไหมคะ
ค่ะ จริงๆแล้วในเรื่องถ้าเกิดทานเป็นผลองุ่นนะคะจากผลองุ่นสดๆเลยเนี่ย
ค่ะ
ได้ประโยชน์เหมือนกันแต่ว่าปริมาณที่จะต้องใช้อาจจะต้องเป็นปริมาณที่เยอะ
แต่ อ๋อ คือบางทีอย่างหวานๆเนี่ยเราก็ทานได้อย่างมากก็ไม่เกิน10
มากพอสมควร
ลูกโอ้โหถือว่าก็เยอะแล้ว
แต่ถ้า10ลูกไม่พอค่ะ
นะ ไม่พอ
ไม่เพียงพอค่ะแล้วก็ถ้าจะเป็นปริมาณที่พอเนี่ยอาจจะต้องเป็นกิโลกรัมเลย
โอ้โหซึ่งเราคงจะทานกันไม่ได้นะเป็นกิโลกิโลอย่างมากก็ได้เอา5 ลูก10 ลูกนะฮะ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเราทานเป็นกิโลเนี่ย เรื่องของน้ำตาลใช่ค่ะน้ำตาลแล้วก็ส่วนที่เป็นหัวใจ
หวานอีกน้ำตาล
เรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในองุ่นแดงไม่ได้อยู่ที่เนื้อองุ่น
ค่ะ อ้าวอยู่ตรงไหน
อยู่ที่เปลือกค่ะเปลือกและเมล็ดของมัน
อ๋อ
นะคะเปลือกและเมล็ดขององุ่น
เพราะฉะนั้นบางคนทานก็อาจจะลอกเปลือกออกหรือทานเปลือกทานเนื้อแต่ปลิ้นเมล็ดออกจริงๆสำคัญอยู่ที่เปลือกกับเมล็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะอยู่ตรงนี้
อื ม
จะอยู่เยอะมากในบริเวณเปลือกและเมล็ดขององุ่นแดง
ค่ะ
นะคะ
ไวน์เลยที่ก็ทานดื่มไวน์แดงกันเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ไม่ดื่มแล้วนะคุณผู้ชมไวน์แดงไวน์แดงอย่างเงี้ยมันมีผลต่อสุขภาพไงบ้าง
ค่ะ อย่างไวน์แดงเนี่ยก็เป็นที่มาของการเริ่มทำการวิจัย
ค่ะ
องุ่นแดงเช่นเดียวกันเพราะว่า ต้นเหตุสาเหตุนะคะมาจากการที่ว่าเขาไปสังเกตชาวฝรั่งเศส
เป็นไงฮะ
ซึ่งชาวฝรั่งเศสเนี่ยชอบดื่มไวน์แดงเป็นประจำเลยคราวนี้เนี่ยสังเกตว่าเอ๊ะทำไมชาวฝรั่งเศสชอบทานชีสพวกชีสเนยนมอะค่ะเหมือนชาวอเมริกันเลย
ใช่ ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
และทานเยอะกว่าชาวอเมริกันตั้ง3เท่า
โอ
โอ้ทานเยอะกว่ามากๆเลย
้ โดยที่
แต่ว่าผลคือชาวฝรั่งเศสกลับพบสถิติการเป็นโรคหัวใจน้อยลงน้อยกว่าชาวอเมริกัน
แต่ อ๋อ ชีสกับไวน์เนี่ยนะฮะอืม
ใช่ค่ะก็คือมาจากการที่ชาวฝรั่งเศสเนี่ยทานไวน์แดงเป็นประจำ
อืม
ก็เลยไปหาดูซิว่าเอ้ยมันมีสารอะไรที่อยู่ในองุ่นไหมที่ช่วยให้ชาวฝรั่งเศสเนี่ยไม่เกิดโรคหัวใจแล้วก็พวกมะเร็งที่กระเพาะมะเร็งที่ลำไส้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ นั่นคือผลที่มาเขาบอกในปัจจุบันนี้มีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะคะมาช่วยในการสกัดสารที่มีประโยชน์ขององุ่นแดงให้ออกมาแล้วเพราะว่าคนเราเนี่ยเห็นอะไรดีก็จะวิจัยวิเคราะห์กันใหญ่ใช่ไหมตอนนี้มีแล้วเทคโนโลยีใหม่ที่ว่านี่คือยังไงคะคุณหมอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คืออย่างที่หมอได้นำเรียนข้างต้นไปแล้วนะคะว่าส่วนสำคัญที่เป็นหัวใจในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่ในองุ่นแดงเนี่ยอยู่ที่บริเวณเปลือกและเมล็ด
ค่ะ และ เมล็ด
ค่ะค่อนข้างมากดังนั้นเนี่ยจึงเป็นไปได้ยากถ้าเราจะทานเมล็ดหรือว่าเปลือกขององุ่น
ค่ะ แล้วก็ทำเป็นกิโลกิโลต่อวันเนี่ยนะฮะ
แดง ใช่ค่ะ ดังนั้นก็คือมีการนำเทคโนโลยีตรงนี้นะคะมาสกัดเอาเฉพาะสารต้านอนุมูลอิสระเลย
ค่ะ ค่ะ สกัดออกมาเป็นอะไรเป็นน้ำ
สกัดออกมาเป็นรูปแบบของน้ำค่ะ
เป็นรูปแบบของน้ำให้เราได้รับประทานกันแล้วเราอย่างนี้เราต้องทานมากขนาดไหนเพราะว่าวันหนึ่งองุ่นใช้เป็นกิโลกิโลถ้างั้นพอเขาสกัดออกมาแล้วมันจะเหลือทานสักแค่ไหนฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะใช้กระบวนการคือตรงนี้สกัดอย่างเข้มข้นมากมากๆเลยนะคะใช้ทานในแต่ละวันเนี่ยเพียงวันละหนึ่งออนนะ 1 ออน1 ฝา
ค่ะ 1 ออนซ์เท่านั้น1 ออนซ์ก็ไม่เยอะเท่าฝาหนึ่ง
ค่ะ ถ้าเป็นช้อนโต๊ะเนี่ยก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะ
2 ช้อนโต๊ะ
ได้เพียงพอแล้ว
รับประทานแค่นั้น
ค่ะเพียงพอแล้วกับร่างกาย
นะคะก็คือเข้มข้นเลยนะคะ
เข้มข้นเลยค่ะ
ทานทุกวันไหม
ถ้าทานทุกวันได้ก็จะดีมากเลยค่ะ
แล้วถ้าทานทุกวันบางทีเราคุยกันแต่เรื่องดีผลข้างเคียงเขาจะมีไหมคะ
ผลข้างเคียงเนี่ยเนื่องจากปกติเราทานองุ่นก็เป็นผลไม้อยู่แล้วใช่ไหมคะเป็นสิ่งที่ปลอดภัยและเป็นธรรมชาติอยู่แล้วดังนั้นจึงไม่เกิดผลข้างเคียง
ค่ะ ค่ะ ผลข้างเคียงไม่มี
ในทางที่เป็นพิษกับร่างกายค่ะ
เพราะว่าเป็นสารที่เขาเป็นองุ่นแดงที่เขาสกัดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ และปลอดภัยกว่าไวน์ด้วยเพราะไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำตาล
ค่ะ จริงๆแล้ว นะคะเพราะบางคนบอกว่าเอ้ยฉันชอบดื่มไวน์ก็จะไปกินดื่มไวน์ดีกว่าหมอตรงนี้หมอคิดว่ายังไงฮะถ้าเราไปทานไวน์กันจนเป็นแบบชาวฝรั่งเศส
ค่ะ ก็คือในไวน์เนี่ยจะมี3ส่วนคือองุ่นแดงที่เราต้องการ
ค่ะ
อีก2อย่างคือเราไม่ต้องการคือแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำตาล ซึ่งถ้าเกิดเรามีน้ำตาลในกระแสเลือดมาก หรือมีในร่างกายมากเราก็ทราบภาวะโรคเบาหวาน
อ่า
จะตามมา ส่วนที่2คือแอลกอฮอล์ถ้าเกิดมีการอยู่ในร่างกายของเรามากเกินไป ก็จะทำให้เซลล์เสื่อมอย่างรวดเร็วเลย
ค่ะ
ค่ะ
เพราะงั้นถ้าดื่มไวน์มากก็อาจจะเมา
ใช่ค่ะด้วยค่ะ
อาจจะได้ประโยชน์นิดหน่อยนะคะเอาละค่ะพูดถึงตรงนี้เนี่ยนะอันตรายต่อสุขภาพคุณหมอว่าถ้าเรารับประทานเข้าไปมากๆก็ไม่น่าจะมีผลอะไร
ไม่มีผลค่ะเพราะองุ่นก็เป็นผลไม้อยู่แล้วค่ะ
นะคะ ค่ะ
เป็นผลไม้ที่ทานได้
เดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะ เรียกว่ามนุษย์เราก็เก่งนะคะเทคโนโลยีก้าวหน้านะคะจากองุ่นแดงเดี๋ยวนี้เขาก็สกัดด้วยเทคโนโลยีใหม่ให้คนเราเนี่ยได้รับประทานแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากนะคะและสามารถรับประทานได้ทุกวันตรงนี้คุณหมอมีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ชมนะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพเพราะว่าคุณผู้ชมฮะอย่างตัวนี้เองเนี่ยได้กับตัวเองเลยว่าดูแลตัวเองมาตลอดแต่วันหนึ่งมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยบางทีเราก็มีอะไรเล็ดลอดออกมาบางทีเราอาจจะนึกไม่ถึงเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกายเพราะฉะนั้นสุขภาพร่างกายสำคัญมากให้หมอแนะนำว่าเราควรจะดูแลตัวเองยังไงบ้างค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วเคล็ดลับนะคะในการดูแลสุขภาพของเราเนี่ยง่ายๆเลยมี5อด้วยกันจำง่ายด้วยนะคะ 5อ
5 อ 5 อเลยนะคะ
1เนี่ยอาหารต้องดีมีประโยชน์นะคะทานให้ครบ5หมู่
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมนะคะ2เนี่ยพอทานอาหารแล้วอย่าลืมออกกำลังกายด้วย
อันนี้ก็อที่สำคัญเหมือนกัน
ใช่ค่ะอที่ 2คือออกกำลังกายอที่3เนี่ยคืออยู่ในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ค่ะ
ค่ะ
พยายามรับเอาอากาศที่ดีนะคะให้กับร่างกายของเรา
ค่ะ
อที่4เนี่ยคืออารมณ์
โอ้อารมณ์นี่ก็สำคัญนะ
ต้องไม่เครียดเพราะว่าอารมณ์ถ้าเรามีอารมณ์ที่เครียดเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ร่างกายของเราสร้างสารอนุมูลอิสระขึ้นมาเองได้ด้วย
โอ้โห
นะคะเพราะอนุมูลอิสระมา2 ที่ค่ะมาจาก2ที่มาจากร่างกายเราสร้างกับรับเอาจากข้างนอก
เดี๋ยวต้องกินองุ่นแดงเยอะ ค่ะ
ส่วนที่4อสุดท้ายก็คือเรื่องของอุจจาระการขับถ่าย
โอ้โห
ต้องขับถ่ายเป็นประจำค่ะ
นี่
ถ้าทำได้5อ5อย่างนี้ก็จะมีชีวิตที่มีความสุขได้นะคะ
สุขภาพร่างกายดีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะสุขภาพร่างกายจะแข็งแรง
ค่ะคุณผู้ชมคะ
ง่ายๆ
อย่าลืมนะคะใส่ใจสุขภาพร่างกายเป็นสิ่งจำเป็นมากเลยนะคะปัจจุบันมีวิธีหลายวิธีนะคะในการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของคุณอย่างเช่นข้อมูลที่คุณหมอนำมาให้ความรู้ในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในทางเลือกหนึ่งที่คุณสามารถที่จะเลือกได้แต่ถ้าใครฟังแล้วเกี่ยวกับเรื่องขององุ่นแดงมีข้อสงสัยยังไงอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถโทรศัพท์กลับไปสอบถามได้ที่หมายเลข02 648 6999 02 648 6999 นะคะวันนี้ขอบคุณนะคะสำหรับแพทย์หญิงรัศรินชุติพัฒน์รังสีแพทย์ที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาหารค่ะขอบคุณหมอมากค่ะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับซาร่าพาราเซตามอลตัวยาจากมารินคลอเคมิคอลสหรัฐอเมริการ่วมสนับสนุนรายการนะคะขอบคุณเซ็นทรัลซิตี้บางนาเอื้อเฟื้อสถานที่ Dancing Flowers Town in Town กับดอกไม้สวยๆและเสื้อสวยๆของพิธีกรจากห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนะคะช่วงหน้าจะพาไปเที่ยวงานเที่ยวท่องล่องตลาดน้ำค่ะจะสนุกสนานขนาดไหนสักครู่ค่ะ